สวัสดีค่ะ สวยเลิศชัดเลิศไปเลยดี คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา ทั้งสวยทั้งรวย มาค่ะ
ตามมา เอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉัน
เพราะจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา
ที่ปรารถนาสิ่งไหนก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝัน ทุกคำอธิษฐานฝัน
ก็เลยเป็นจริงอ่ะ
ตายไม่กลัว
กลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง มาค่ะ มา
ไม่กลัว กลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน
สวยเลิศชัดเลิศเลิศ
ชีวิตก็เลยบันเจิดดู
ดีดูดี
กฎจักรวาลทำให้มีวันนี้
สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจอะสวยเลิศชัด alert alert มากินกาแฟกันก่อนนะคะ ระหว่างที่รอเพื่อนๆเข้ามานะคะ
ฉันปั้นเองได้
เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา ตามคำสัญญานะคะ บอกว่าจะเข้ามา บอกว่าจะเจอกันวันนี้
ตายไม่กลัว กลัวจะอดตาย
ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยเลิศชัด alert alert มา ขออนุญาตแบ่งปันก่อนนะคะ
กฎจักรวาลทำให้มีวันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า สวยเลิศชัด alert alert ไม่เคยหวั่นไหว โอ้ยหัวข้อนี้เด็ดมากเลยนะทุกคน นะคะ หัวข้อนี้เด็ดมาก เด็ดที่สุด เด็ดที่สุด มา อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้ คุณโดนสะกดจิตหรือเปล่า หรือคุณเป็นคนที่สะกดจิตตัวเองตลอดเวลานะคะ มา ขออนุญาตแบ่งปันก่อน สวยเลิศชัด alert alert ไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้ เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล ตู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 
Alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อในกฎ
อยากได้เพลงอันเนี้ย อ่ะโอเคระหว่างรอเพื่อนนะคะขออีกนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปลี่ยงเปลี่ยงขออนุญาตแบ่งปันก่อนมาแล้วก็แบ่งปันนะคะ โอ้ย
ขึ้นไป ขอให้คนจนจน
อืม
กลายเป็นคนรวยขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า
อินเทอร์เน็ตเหรอ อินเทอร์เน็ตก็ดีอยู่นะ
ตลอดไป
อินเทอร์เน็ตก็ดีอยู่นะ
ไปทำการขาย
ให้ขายดีขายดี ใครเป็นหนี้ ขอให้สุดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน เอาอินเทอร์เน็ตมันเป็นเอียงคะ
ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส
ขออวยพรให้ทุกทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ
จงมอง
เนี่ยมันรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอะไรมันก็ดี
ดีดี
รวยปังปังปัง
ดังเปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยงตามด้วยชื่อเสียงต้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
ขอให้คนจนจน
กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย ชีวิตปลอดภัย จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรค
ชาตินี้ชาติหน้า
ตลอดไป มา ใครไม่เคยโดนสะกดจิต เชื่อไหมคะว่าเราทุกคนโดนสะกดจิตกันทุกวันนะคะ ไม่ว่าสังคมจะสะกดจิตเราหรือเราจะสะกดจิตตัวเองนะคะ วันนี้เราจะมากับหัวข้อนี้นะคะ มานั่งคุยกัน มานั่งแบ่งปันความตื่นรู้นะคะ มา
ให้ท่านทุกๆคน
อืม
จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ
จงฟังโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี จบเพลงนี้เริ่มเลย สวัสดีค่ะ
เปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย
รู้สึกอินเทอร์เน็ตจะไม่โอเคใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ ขอเปลี่ยนเป็น
เปรียงเปรียง ตามด้วยชื่อเสียง
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนจ๋า เปลี่ยนเป็น ห้าจี ก่อน
สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรง
อ่ะโอเค แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเปลี่ยนเป็น ห้าจี มาละ น่าจะโอเคละ วู้ เนี่ย อินเทอร์เน็ตน่ารักมาก มายัง พอแล้วค่ะเพลง อินเทอร์เน็ตมายังคะทุกคน ไม่ชัดใช่ไหม อินเทอร์เน็ตมายังคะทุกคน มาหรือยังคะอินเทอร์เน็ตขา ลองไปใช้ สามจี ดูนะคะ ลองไปใช้ สามจี ดู มาหรือยังคะ น่ะ เออ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอฟังเสียงก่อน สวัสดีค่ะ อ่ะ โอเค มาแล้ว โอเคแล้วใช่ไหมคะทุกคน มาแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามมาแล้วนะ <laughs> มาดามนินมาแล้วจ้า วันนี้นะคะ กับหัวข้อ คุณโดนสะกดจิตหรือเปล่าอยู่หรือเปล่า หรือเขาเรียกอะไรนะ เราโดน Angie can I have a fan please
ตลกตลกฉันจะไม่หยุดเลย
ฮะ
เดี๋ยวดูหนึ่งที่ตลกมาก
Can I have a fan please?
It's dying.
I know it's just so hot.
Yeah.
It's so hot.
Uh, it's not to meet you.
อืม
Oh my god, what is that?
สวัสดีค่ะ มาดามมาแล้ว แชร์รัวๆนะคะ แชร์รัวๆแชร์รัวๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ แบ่งปันสิ่งที่ดีๆนะคะ นั่งอยู่นอกบ้านมันเลยร้อน เหงื่อตกเลยนะคะเนี่ย เหงื่อตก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  อ่ะโอเคพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะทุกคน อืมสวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะมาดามมาแล้วนะคะอ่าสวัสดีนะคะคุณสุปัญสาสวัสดีมหาเศรษฐีนะคะทุกๆท่านสวัสดีทุกๆคนจากทั่วโลกนะคะวันนี้กับหัวข้อเราทุกคนนะคะโดนสะกดจิตกันหรือเปล่าหรือคุณสะกดจิตตัวเองหรือเปล่านะคะวันนี้หัวข้อเด็ดมากเพราะว่า ในชีวิตของเราอะนะคะในชีวิตของเราเราโดนสะกดจิตอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญที่มันแรงที่มันร้ายไปกว่านั้น เราสะกดจิตตัวเราเอง เฮ้ย หมายความว่ายังไงคะสะกดจิตตัวเราเองเราสะกดจิตตัวเราเองตลอดเวลาวันนี้ไม่คือวันนี้เราเกิดมานะคะเราเกิดมาอ้วยอ้วยพอตื่นพอโตขึ้นมาก็โดนสังคมสะกดจิตโดนพ่อแม่สะกดจิตโดนเพื่อนสะกดจิตโดนคนรอบข้างสะกดจิตพอโตขึ้นมาหน่อยเริ่มพูดได้เริ่มพูดได้เริ่มพูดกับตัวเองอ่ะสะกดจิตตัวเองนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่เราพูดมันออกจากปากของเรา สิ่งที่เราพูดมันออกจากปากของเรา สิ่งที่เราพูดมันออกจากปากของเรานั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณพูดมันคือชีวิตของคุณคุณได้ยินมันก่อนร่างกายของคุณได้ยินวันนี้คุณพูดกับตัวเองว่ายังไง วันนี้คุณพูดกับตัวเองว่าโอ๊ยฉันสมองไม่ดีว่ะฉันความจำไม่เก่งว่ะทำไมฉันซุ่มซ่ามจังวะทำไมฉันโง่จังวะทำไมฉันไม่ฉลาดเลยทำไมฉันทำมันนี้ไม่ได้วะ สิ่งเหล่านี้นะคะเมื่อคุณพูดกับตัวคุณเองร่างกายคุณบ่อยๆมันจะเป็นชีวิตของคุณเพราะสิ่งที่คุณพูด หูคุณได้ยิน สิ่งที่คุณพูดออกจากปากปากคุณเป็นคนพูดหูคุณได้ยินร่างกายคุณได้ยินนี่เป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะ มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่ นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะคะเขาได้วิจัยและเขียนออกเป็นหนังสือเป็นเล่มๆหรือว่าจะเป็นอ่าเป็นหนังสือหรือเป็นเป็นพวกอ่าเป็นข้อความนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณพูด กับตัวคุณเอง มันคือการสะกดจิตและสิ่งที่คนอื่นพูดกับเราถ้าคุณรับมันเอา วันนี้ไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับคุณสมมุติวันนี้นะคะไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับคุณแล้วคุณรับมันเอา สมมุติ มีคนพูดกับคุณคุณจะจับธุรกิจสักตัวหนึ่งแล้วมีคนบอกว่าเนี่ยทำไม่ได้หรอกไม่มีทางทำได้ไม่เก่ง แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคงทำไม่ได้อย่างที่เขาว่าว่ะอุ้ยฉันไม่เก่งเหมือนที่เขาว่าว่ะคุณรู้ไหมคะนั่นคือการสะกดจิตโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณโดนเพื่อนคุณหรือคนรอบข้างสะกดจิตโดยที่คุณไม่รู้ตัวอันนี้นะคะบอกได้เลยว่ามาดามก็เป็นคนหนึ่งที่โดนสะกดจิตมาคือเราก็ไม่รู้แต่ว่ามันเรียกว่า มันเรียกว่าเราเติบโตมานะคะเราก็เติบโตมากับผู้คนเติบโตมากับครอบครัวเติบโตมากับโรงเรียนเติบโตมากับคุณครูเราก็ต้องโดนสะกดจิตอยู่แล้วแต่พอโตขึ้นพอเรามาเรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราถึงรู้ว่าอ๋อนี่มันคือการสะกดจิตเหรอ มันเป็นการที่เราโดนคนรอบข้างสังคมวัฒนธรรมพ่อแม่ครอบครัวสะกดจิตและร้ายแรงไปกว่านั้น เราสะกดจิตตัวเราเอง ไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับเรานะไม่ว่าใครบนโลกใบนี้จะเป็นกี่ร้อยคนสิบคนเท่าไหร่ก็ตามพูดกับเราเท่าไหร่ แต่เราไม่รับมันถ้าเราไม่รับมันนะคะถ้าเราไม่รับมันมันไม่มีความสำคัญอะไรเลยมันไม่มีความสำคัญอะไรกับกับกับสิ่งที่คนอื่นพูดอ้าฮะสวัสดีค่ะ คุณมหาเศรษฐีคุณพี่รถนะคะเออน้ำพริกอร่อยมาก เออรู้สึกว่าตัวเองเออขอบคุณสำหรับน้ำพริกกับอะไรนะแกงใต้เนาะแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีมากนะคะนั่งกินข้าวน้ำแบบน้ำตาซึมแบบเฮ้ยทำไมฉันโชคดีจังเลยอะแบบมันมีน้ำพริกมันมีทุกอย่างให้เออขอบคุณเนาะขอบคุณแกงใต้ด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับน้ำพริกมันเยอะมากอะ มันเยอะมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะมหาเศรษฐี วันนี้ ไม่ว่าคนร้อยคนล้านคนกี่คนจะพูดแต่มันไม่สำคัญเนาะมัน
จากมันตาเล่น Free Fire ด้วย
ฮะเขาก็เล่นด้วยไง
มันตาเล่น ฮะแต่หนูลบไปแล้ว
ใช่เขาเล่นด้วยลูก
แต่หนูลบแล้ว
มัน ฮะ
หนูลบแล้ว
ก็ลบไปค่ะ
เพราะว่าหนูไม่ค่อยเล่นเลย
เออใช่ มันไม่สำคัญ
อุ้ยมีของเยอะกว่าหนูอีก
กับสิ่งที่คุณพูดออกจากปากตัวเองและพูดกับตัวเอง สิ่งที่คุณพูดหูคุณได้ยินปากคุณเป็นคนพูดร่างกายทุกเซลล์ได้ยิน เพราะฉะนั้น พึงระวังไว้คำพูดที่ออกจากปากคุณร่างกายคุณได้ยินสมองคุณได้ยิน วันนี้ถ้าคุณสะกดจิตตัวเองคุณ ทางเลือกเดียวของคุณคือคุณต้องบอกว่าฉันเป็นอะไรฉันฉันเป็นสมมุติว่าคุณอยากจะเป็นคนสำเร็จฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จฉันเกิดมาเพื่อเป็นคนสำคัญฉันเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ นี่คือคำสะกดจิต พูดมันไปจนคุณเป็นเป็นคนนั้น เพราะตั้งแต่เกิดมาเราโดนสะกดจิตมาเท่าไหร่แล้วอะทุกคนวันนี้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะคุณไม่ต้องเชื่อมาดามนะ ไม่ต้องเชื่อมาดามนะ ลองทำดู มันไม่ได้ต้องเสียตังค์นะ คุณต้องสะกดจิตตัวเองตลอด มันไม่สำคัญเลยนะว่าใครจะพูดว่าคุณเป็นอีจุกอีจ้อยหอยสัง หรือคุณไม่เก่ง หรือคุณไม่มี หรืออุ้ยโทรศัพท์ หรือคุณไม่มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจ มันสนใจอยู่ที่ว่าคุณพูดอะไรออกมา หูคุณได้ยิน ร่างกายคุณได้ยิน จิตใต้สำนึกคุณได้ยิน เซลล์ทุกเซลล์ ดี เอ็น เอ ทุก ดี เอ็น เอ มันได้ยิน นี่คือเหตุผลว่าให้พึงระวังคำพูด วันนี้คุณมีหน้าที่พูดกับตัวเอง ในสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็น I am ฉันเป็น ฉันแม่งเป็น ฉันแม่งเป็น ฉัน I am วันนี้ บางคนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนตัวเองชอบพูดว่า อุ๊ย ทำไมซุ่มซ่ามจังวะ เออ เนี่ย ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวย ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นคนสำคัญ ฉันเกิดมาเพื่ออะไรก็ได้ ฉันเป็นมันเลย ฉันเป็นน่ะ ฉันเป็น คือพอเราพูดลักษณะแบบเนี้ย แล้วเราพูดมันบ่อยๆอ่ะ แล้วเรารู้สึกมันบ่อยๆอ่ะ เราฝึกอ่ะ ฝึกบ่อยๆ พูด I am millionaire yes you are I am คำรู้ไหมคะ จากหนังสือหรือว่าอาจารย์บัณฑิตหรือทุกๆคนน่ะ ที่เขาเขียนที่เขาพูดถ้าสายจิตวิญญาณหรือว่าเขาเรียนรู้อ่ะ คำที่สำคัญที่สุดคือ I am ฉันเป็น ฉันเป็น วันนี้ถ้าคุณไม่กล้าพูดว่า ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนความจำดี ฉันเป็นคนยิ่งใหญ่ ฉันเป็นผู้มีอิทธิพลด้านดีระดับโลก สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐี เออ ฉันเป็น เนี่ย ได้มาจากตอนไปไหนกับครูสิตาเนาะ ขึ้นดอยนะ จำไม่ได้ วันนี้นะคะ ฉันเป็น คุณอยากจะเป็นใคร ให้คุณสะกดจิตตัวเองค่ะ วันนี้มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าคนสะกดจิต คุณให้คนอื่นสะกดจิตคุณมาชั่วชีวิตแล้ว อย่างมาดามเพิ่งจะมารู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก็สี่สิบกว่าปีแล้วนะ สี่สิบ สี่สิบ ตอนนั้นรู้จักตอนเจอครูรุ้งใช่ป่ะ หน้าตอนนั้น สี่สิบสาม สี่สิบสอง เออ สี่สิบสอง ให้คนอื่นสะกดจิตให้พ่อให้แม่ให้เพื่อนนะ สังคมอะสะกดจิตเรามา แต่พอมารู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราก็สะกดจิตตัวเอง เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งที่เราพูดออกจากปากเรา หูเราได้ยินก่อน สมองเรารับรู้ ร่างกายทุกเซลล์ ดี เอ็น เอ ทุกเซลล์ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายได้ยิน คุณไม่จำเป็นจะต้องไปบอกใครว่าคุณเป็นคนสำเร็จ ฉันเป็นคนสำเร็จทุกพื้นที่ ฉันเป็นคนรวยกล้าพูดไหมคุณไม่กล้าคิดคุณ คุณอยากจะรวยคุณอยากจะมั่งคั่งคุณอยากจะสำเร็จแต่คุณไม่กล้าแม้แต่จะคิดหรือพูดออกมามันจะไม่มีทางเกิดขึ้น มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นในชีวิตจริง ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเป็นนามธรรมมันต้องมีรูปธรรมก่อน ก่อนที่มันจะเป็น นามธรรมเป็นโลกวัตถุมันต้องเกิดเป็นนามธรรมก่อน เมื่อมันมีนามธรรมเมื่อมันมีเหตุมันถึงมีผล วันนี้ถ้ามันไม่มีเหตุมันก็จะไม่มีผลไม่มีนามธรรมก็จะไม่มีรูปธรรมวันนี้ถ้าคุณไม่กล้าคิดในหัวไม่กล้าจินตนาการมันไม่มีทางที่จะมาสร้างเป็นโลกวัตถุ นี่ ให้ดูคุณสัก สักลายมือเศรษฐีเอง ฉันเป็นเออฉันเป็นคนรวยฉันเป็นคนมั่งคั่งฉันเป็นคนมีความสุขที่สุดในโลกฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนรวยฉันเป็นคนมั่งคั่งเออฉันเป็น I am คำที่ทรงพลังที่สุดในโลก ฉันเป็น คุณอยากเป็นใครอะฉันเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุดในโลกเลยฉันเป็นคนสวยที่สุดในโลกก็สวยในโลกของกูนี่แหละ สวยในโลกของฉันรวยในโลกของฉันไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบโลกของใครโลกใครโลกมัน คุณเป็นพระเจ้าในโลกของคุณ คุณเป็นพระเจ้าในโลกของคุณ รวยเนี่ยรวยมหารวยเนี่ย สักเองใช่ป่ะพอสักปุ๊บใช่ไหมไม่ใช่สักหรอกนะขีดเอง พี เอ็น เข้าเลยเมื่อคืนขีดปุ๊บ พี เอ็น เข้าปั๊บ เออขีดปุ๊บ partner เข้าเลยเมื่อคืนนะเออเออสบายสบายง่ายๆสบายสบายนะคะอะไรอย่างเงี้ยธุรกิจของแม่นะคะเออร้อนมากนะคะเหงื่อแตกเหงื่อเหงื่อแตกนะคะวันนี้นะคะ ที่บอกว่า เมื่อก่อนนะจากตัวเองนะคะตัวเองเคยพูดว่าเออทำไมฉันความจำไม่ดีนะคะเดี๋ยวนี้แล้วบางทีเราเราจับเราเราจับได้และลูกเรานะคะอย่างแอนจี้เนี่ยเขาชอบบอกว่า I'm so clumsy I'm so clumsy บอกแอนจี้ค่ะหนูจะบอกไม่ได้นะว่าตีมเป็นคนซุ่มซ่ามเพราะหนูจะกำหนดหนูสะกดจิตของหนูแล้วว่าหนูเป็นคนซุ่มซ่ามหนูต้องพูดใหม่นะลูกบอกว่าหนูเป็นคนเก่งอืม คือลองลองคิดไปอดีตนะเพราะว่า เมื่อก่อนเราเคยพูดกับตัวเองว่ายังไงอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยอย่างเงี้ยอุ้ยโอ้ยสมองไม่ค่อยดีเลยทำไมจำไม่ค่อยได้วะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเป็นอะไรที่แบบเราพูดอะแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวว่านี่คือการสะกดจิตเพราะเราพูดหูเราได้ยินร่างกายเราก็ได้ยินเราก็เลยเป็นแบบนั้น เราเป็นอย่างที่เราพูดเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนความจำไม่ดีเห็นไหมสุดท้ายมันก็เข้ามาความรู้สึกวันนี้คุณรู้สึกวันนี้คุณรู้สึกไม่สวยคุณก็จะพูดว่าเออ ฉันไม่ค่อยสวยเลยว่ะเพราะคุณรู้สึกไม่ค่อยสวยคุณเลยพูดว่าฉันไม่ค่อยสวยสุดท้ายมันเป็นความรู้สึกพอมันเป็นความรู้สึกคุณก็ส่งคลื่นมันออกไปพอคุณส่งคลื่นออกไปคลื่นที่ความไม่สวยคลื่นที่ไม่ดีคลื่นที่ขาดแคลนมันก็จะดึงดูดกลับมาที่คุณคุณก็จะไม่สวยวันยังค่ำ เพราะฉะนั้นนะคะสำคัญมากๆเลยคำพูดของคุณพึงระวังคำพูดที่คุณพูด เพราะก่อนที่มันจะเป็นคำพูด เพราะอย่าลืมนะคะก่อนที่มันจะเป็นคำพูดมันคิดก่อนนะมันรู้สึกก่อนแล้วมันพูด อันตรายไหมคะ คุณคิดเรียบร้อยมันเป็นกระบวนการมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเป็นคำพูดไม่ใช่อยู่ดีคุณจะพูดคุณต้องคิดแล้วคุณคิดแล้วคุณรู้สึกมันแล้วคุณถึงพูด นี่คือสิ่งที่น่ากลัวว่าทำไมคุณพูดแบบไหนชีวิตของคุณจะเป็นแบบนั้น เพราะคำ
มามี
yes
น่าอีจะ
what happened
เด็กๆ
โอ้ ยน่ารักจังเลยสวยมาก
แม่ให้ดูคนอื่นดูสิ
ดูแอนจี้ทำให้
เวลาเป็นเด็กค่ะ
<laughs> คุณแม่หน้าเด็กมากเลยแอนจี้ทำให้ <laughs> ฉันเป็นไม่ต้องคือฉันเป็น ไม่คือเป็นเป็น I am เป็นฉันเป็นฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนสำเร็จฉันเป็นคนสำเร็จทุกพื้นที่ฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนมั่งคั่ง
ทำไมแม่เป็นผู้ชายแม่เป็นอย่างนี้
ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุดในโลก
ทำไมแม่เป็นผู้ชายแม่เป็นอย่างนี้อะ
ฉันเป็นที่รัก <laughs> เป็นผู้ชายไม่หล่อเลย ฉันเป็นที่รัก
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมสวยใช่ไหม
ฉันเป็นที่รัก I am love ฉันเป็นที่รัก I am love อยากจะมีเมตตามหานิยมเหรอ พูดตัวเองเสมอว่าฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นความรักไม่มีใครไม่วิ่งหาความรัก คุณต้องพูดเสมอฉันเป็นความรักฉันเป็นรักแท้ฉันเป็นความรักฉันเป็นรักแท้อยากจะมีเมตตามหานิยมไม่ต้องไปวิ่งหาวัดไปหาพระหรืออะไรที่เป็นเมตตามหานิยมเลย แค่คุณพูดคำนี้และคุณส่งคลื่นพลังงานความรักฉันเป็นความรักฉันเป็นรักแท้ฉันเป็นความรักฉันเป็นรักแท้ฉันเป็นความรัก I am love ภาษาอังกฤษ I am love คือคุณคือความรัก ถ้าคุณพูดอยู่แค่นี้เมตตามหานิยมโหไม่ต้องไปที่ไหนเลยอะเพราะมันเป็นคลื่นพลังงานไงไม่ต้องไปวัดไม่ต้องเป็นเออฉันเป็นรักแท้ฉันเป็นความรักฉันเป็นรักแท้ฉันเป็นความรักลองพูดนะ ชีวิตเราจะเปลี่ยนนะเรื่องความรักนี่จริงๆนะเป็นมาแล้วทำมาแล้วผ่านมาแล้วได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มาสั้นๆเพราะเดี๋ยวจะไปโหลด YouTube นะคะมัวแต่เมามอยหอยสังนะคะเออเดี๋ยวจะต้องไปไลฟ์ TikTok อีกรอบนึงนะคะเออสนุกสนานมากนะคะไลฟ์วันไม่รู้กี่รอบเจ็บคอ <laughs> โอเคนะอยากเจอแอปดีๆก็อยากจะช่วยเหลือผู้คนนะเพราะว่าเออเขาได้รายได้กันจริงๆก็อยากจะแบ่งปันวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณพูด ให้ระวังเพราะสิ่งที่คุณพูดมันจะสั่งร่างกายของคุณด้วยก่อนที่คุณจะพูดอะไรสักอย่างสิ่งนั้นมันกลั่นกรองมาแล้วสิ่งนั้นมันผ่านความคิดมาแล้วสิ่งนั้นมันผ่านความรู้สึกมาจนมันพูดออกมา นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณพูดมันจะเป็นชีวิตของคุณได้ยังไงเพราะคุณรู้สึกมันแล้วคุณคิดมันในสมองคุณรู้สึกมันแล้วคุณถึงพูด วันนี้สมมติเอาง่ายๆเลยนะคุณรู้คุณรู้สึกรักบางคนบางคนคุณรู้สึกรักใครคุณคิดอ่ะคุณคิดเรื่องแฟนแล้วแล้วคุณรู้สึกรักเขาคุณรู้สึกใช่ไหมคุณรู้สึกรักเขาแล้วพอคุณเจอเขาคุณก็ต้องพูดว่าฉันรักเธอนะใช่ไหม เออเขาก็จะพูดฉันรักเธอนะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณพูดมันคือชีวิตของคุณเพราะมันมากกว่าความรู้สึกมันมากกว่าความคิดเพราะมันเป็นคำพูดแล้วนะคะขอบคุณค่ะเออขอบคุณเออกินแพนเค้กหรือยังอร่อยปะ อร่อยไหมแพนเค้กยี่ห้อนี้ทำหรือยัง นะคะ ร้อนมากเลยนะคะมาดามนั่งอยู่ข้างนอกบ้านมาดามแทบจะถอดแล้วเนี่ย <laughs> อยากได้วิวต้นไม้ด้วยนะเออมาดามก็นั่งบอกได้เลยว่าเหงื่อแตกร่องตูดเลย <laughs> ขำตัวเองนะเออ เฮ้ยคืออยากจะแบ่งปันเพราะว่า เพราะว่าการสะกดจิตตรงเนี้ยคนไม่รู้กันนะคะว่าสิ่งที่คุณพูดอะคุณสะกดจิตตัวเองอะ คุณคุณสะกดจิตตัวเองคุณให้คนอื่นสะกดจิตคุณให้ข่าวสะกดจิตคุณคุณให้คนนู้นคนนี้สะกดจิตคุณ ไลฟ์นี้นะใครได้ตั้งใจดูนะคะถึงว่าจะแบ่งปันไปหัวเราะไปนะแต่ไลฟ์นี้ดีมากๆคุณจะตื่นรู้เลยว่าอ่าอ๋อที่เขาพูดว่าฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ฉันเป็นใครฉันเป็นคนที่มีความสุขฉันเป็นความรักฉันเป็นรักแท้ฉันเป็นคนร่าเริงฉันเป็นคนสดใสฉันเป็นที่รัก เพราะเราต้องการสะกดจิตตัวเองเราไม่ต้องไปป่าวประกาศบอกใครเราแค่ต้องการสะกดจิตตัวเอง นะคะวันนี้ลองไปฝึกฝนการสะกดจิตตัวเองของเรานะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเอ่อแล้วก็พรุ่งนี้มาเจอกันนะคะเดี๋ยวจะจัดสรรเวลาพรุ่งนี้จะมาพูดหัวข้อไม่รู้นะคะเออแต่ละวันก็จะไม่รู้ว่าจะต้องพูดหัวข้ออะไรแต่ก็พรุ่งนี้อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบ จิตปัจจุบันเนาะจิตปัจจุบันพรุ่งนี้นะคะโอเควันนี้เราแค่นี้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวจะต้องไปเรียนยิงแอด มีอะไรต้องทำเยอะแยะมากเลยค่ะทุกคนชีวิตสนุกสนานเบิกบานร่าเริงพระราชหฤทัยมากเลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า เย้ เย้ เอ็นตรงไหนเนาะ ปู สุดๆไปเลย สุดๆไปเลย